นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาตั้งค่าตัว MikroTik นะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga sude, quiere que la haga sude, quiere que.
ท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาต่อตัว MikroTik ให้ดูนะครับ แบบเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปโหลดโปรแกรม MikroTik นะครับนี้เราใส่ ID นะ username password นะครับ เพื่อจะเข้าไปแก้ไขตัว MikroTik ก่อน ทีนี้พอเราเข้าไปเสร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะตั้งอันแรกก็คือในเรื่องของ แอดมินนะครับ การตั้งค่าแอดมินนี่ก็คือการตั้งสิทธิ์ของผู้ เข้าไปตั้งค่านะครับ เราตั้งสิทธิ์นะครับ เราจะให้เขาทำแบบไหนนะครับ จะให้เป็น full หรือเป็นแบบดูอย่างเดียวหรืออ่านอย่างเดียวขึ้นอยู่กับสิทธิ์ที่เราตั้งค่านะครับ อันนี้ผมตั้งค่าเป็นแอดมินอีกตัวหนึ่งขึ้นมา นะครับ ต่อไปเป็นวิธีการ ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อทำ hotspot นะครับ ทีนี้เราก็ไปต่อกับช่องอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ผมต่อกับ port 1นะครับ พวก subnet พวกอะไรต่างๆ สิ่งที่สำคัญตรง IP นะครับ เรากำหนดค่า IP ให้ตรงกับตัวเราเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3BB หรือ TOT นะครับ มันจะระบุหมายเลขมาให้ใส่หมายเลขตามนั้นเลยนะครับ ตามกล่องเราเตอร์ของเรา ทีนี้ก็ตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ข้างล่าง นะครับพอเรากำหนดค่าเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการปิดออกแล้วก็เข้ามาอีกรอบนะครับ ต่อไปเราจะกำหนดช่องนะครับที่จะทำ hotspot นะครับ ในเรื่องของช่องก็คือในเราเตอร์นะครับ ผมกำหนดที่ช่องที่5นะครับ เป็นตัวปล่อยสัญญาณ ส่วนช่องที่ 1 ก็คือรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่ง TOT แล้วก็ 3BB นะครับ ครับสิ่งที่ผมให้เห็นตอนนี้ก็คือตัว host นะครับ ตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi ที่ผมกระจายออกไปนะครับ มันก็มีหลายจุดนะครับ อันนี้ผมกำหนดไว้เป็น IP ที่ fix ไว้ นะครับ ทีนี้วิธีการกำหนดอินเทอร์เน็ตเข้านะครับ มันจะมีตัวหนึ่งก็คือตัว R นะครับ ก็คือสายอินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับ อันนี้คือช่องที่เรารับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนช่องนี้ก็คือช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกนะครับ ก็คือช่องที่5นะครับ ทีนี้ตัวช่องที่5เนี่ย เราจะเอาไปต่อกันกับตัว สวิตช์นะครับ อันนี้คือการตั้งค่านะครับของช่องที่1นะครับ fix ตามผมเลยนะครับ ก็จะมีค่าพื้นฐานประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเรา fix ได้เสร็จนะครับ เราก็มาดูนะครับอื่นๆต่อ นะครับสำหรับท่านไหนที่ดูไม่ทันนะครับ ก็ให้ทำการหยุดวิดีโอนะครับ แล้วก็ต้องตั้งค่าตามผมนะครับ ค่าของอินเทอร์เน็ตนะครับของแต่ละที่นะครับ ลองตั้งค่าดูนะครับ ตั้งค่าพื้นฐานของตัว MikroTik ดู ทีนี้นะครับเราปิดออกแล้วก็เข้าใหม่อีกรอบนะครับ ทีนี้เราจะมาตั้ง User นะครับที่จะใช้ในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ผู้เข้าใช้งานนะครับ การกำหนด hotspot ของแต่ละคนนะครับ จะอินเทอร์เน็ตเราสามารถกำหนดค่าได้ไม่เหมือนกันก็ได้ หรือเหมือนกันก็ได้นะครับ การกำหนดสิทธิ์ User นะครับ จะให้เขาใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ นะครับ หรือความแรงเท่าไหร่กำหนดเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็คือการตั้งค่าแบบนี้นะครับ ลองตั้งค่าดูนะครับ แล้วก็ลองหยุดวิดีโอแล้วก็ลองตั้งค่าดู นะครับในหน้าขั้นตอนนี้นะครับคือหน้าของการกำหนดในเรื่องของจำนวนผู้ใช้งานนะครับ 1 รหัสเราจะให้ใช้ได้กี่คน เราก็เลือกนะครับ เราเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ หรือเราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ จะ1 user ได้100 คน 10 คน 20 คนนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะจุดนี้นะครับ นะครับขั้นตอนนี้นะครับก็คือการสร้าง username password นะครับก็คือการสร้าง pass นะครับแล้วก็ user นะครับเรากำหนดได้นะครับตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มีผลนะครับอันนี้คือขั้นตอนการเลือกจำนวนของผู้ใช้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือการกำหนดเวลานะครับการกำหนดเวลาของสิทธิ์นะครับถ้าหมดเวลามันก็จะเด้งออกไปนะครับถ้าเราใช้ครบตามจำนวน นะครับพอเสร็จจากขั้นตอนที่เราตั้งค่า user เสร็จนะครับเราก็มาดูว่า รหัสของเราได้ขึ้นบนหน้าจอใน Winbox หรือเปล่านะครับทีนี้ถ้ามีการใช้งานนะครับตรงด้านหลังนะครับจะมีเวลาขึ้นมาอยู่นะครับทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่า user ของเราใช้ได้ไหมนะครับความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราเข้าไปที่ Google เลยนะครับตามปกตินะครับเบราว์เซอร์ของเรานะครับแล้วก็พิมพ์ตัว Gateway แต่ว่าถ้าของใครที่เด้งขึ้นมาเลยในมือถือมันจะขึ้นมานะครับอันนี้ผม logout ของเก่าออก นะครับเข้าใหม่แล้วรอทดสอบนะครับ user 4 นะครับกับ password นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการตั้งค่า MikroTik นะครับเบื้องต้นนะครับอันนี้ผมใช้มานานละ4 ปีไม่มีปัญหานะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับขอบคุณครับที่ดูจบขอบคุณครับ